เยี่ยม
สวัสดีครับผมพอกับบ่าวพันธุ์พื้นเมืองแล้วครับผมกับบรรยากาศอยู่ไฮอยู่หน้า บ่าวเดเละครับผม นี่ครับดนๆพึ่งได้ออกมาหาเพิ่นครับ เป็นจังไดอยู่จังไดเนาะบ่าวนอนหน้านี่เนาะ
มีสุขมานอนบ่ครับ
เออเออ ยังอยู่ดีมีแฮงไหม
อยู่ดีมีแฮงอยู่ครับ
บ่โอ้ไผนี่ครับนี่
เฮ้ย เดเล่ครับ
เลเละ
ช่วงนี้เครื่องตัดหญ้าห่างเลยบ่ได้ตัดผมครับ
บ่คำว่าจะเอาเดี๋ยวตัดผมมาให้อยู่
พอ
บัดมันถดอยู่หน้าเขาลืมเขามานี่ครับ
ทางก็ยากปานว่ารถรถ
ได้เมนูอาหารสิงโตมาฝากเพิ่น เล็กน้อยก้อยซอยจุครับผม
โอ้ยโต
กินแซ่บๆโอ้เพิ่นไป เอาไปเอานักร้องใต้ดินด้วยนี่โอ้ก็ตัวใหญ่แท้วะ
โอ้ย โอ้ ตัวอ้วนเฮ้ย ขี้ปมซีพี
บ่
เขารู้ซีพีเขาว่าเจอ แต่ปากกับว่าพี่พี่พี่เนาะ
<laughs> อันนี้ พี่แบงค์วงแคทครับผมแต่เก่าเพิ่นสักอัน อยู่หัวไหล่เพิ่น
หอยกันเบี้ยตาย
อ่ะ ก้อยซอยจุครับผม กัดอยู่
เรื่องทั่วมาที่เป็นอยู่ได้หรอผมเก็บจัวกัน
นี่ครับ โอ้เนื้องามดีนะครับผมดูนะครับคันแทนาใหญ่
โอ้ บ่หกบ่
โอ้
อือ แจ่ว
นั่น
ซอยจุ
ฮะ
เอา
เติมเข้าไป
โอ้
เออก็ได้จอกไม้ไผ่ดีใช่ปะ
โอ้ของดีครับไม้ไผ่ มีประโยชน์หลายๆ
อืม
ที่ตัดไปขายหลายเด้อไม้ไผ่
บ่ จักตอกจักหยัง
มาบ่ล้างหน่อยบ่เหียง
พี่ได้แล้วเห็นแล้ว
มันเลิกไปกัน
โอ้
ได้ ข้าน้อยขอคารวะได้เลยโอ้โทษ
ล้างเรื่องมีด จุ่มน้ำไว้ให้
โอ้มือคือสั่นแต่ว่า
มักบางตัวของบ่บางตัว บางอุ้มบ่ได้เด้
บางตัวว่าอุบาทแต่ว่าดามจับมันคือเฮ็ดพิลึก
โอ้เฮ็ดเอาเองเนาะเอาโนวีดามเลย
ครับ
ไปสังคมตีไปแล้วทางด้านเดียว
จ่วงกันนั้น
เออจัดเลยครับผมชวนกันอยู่ในนี้โอ้ทียังเดี๋ยวเข่ามาหน่อยพด
ไป
โอ้อมก็เบิดแล้วท่าน
ว่าข่อย เยี่ยมโอ้ย
บ่ต้องกินผู้เจ้าข้อยกินผู้เดียว
ได้ไล่ไล่ไล่ เออ
อื้อ
จัดเลยครับผม นี่ครับลอกเขาต้องลอกกันหนึ่งก็เอาเลยครับ ลอก
ไปอีกก็ได้นี่
ไขมันมันออกก่อน
รถเพิ่นไปไสก็
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวซีมก่อนเด้อ
ผมดิ ผมประบันหน่องดิ
อืม
โอ้คือรายการ
โอ้เอาออกจากสากนะ
เออเอาออก
อ๋อ บังจอ
โอ้เบียร์ก็รถจะสตาร์ทบ่ติดเด้ผมเบียร์
ตอนนั้นเฮ็ดไงกันซั่น
มันอืดอืดอยู่
สตาร์ทแล้วมันจะอื้อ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 
อ๋อมันบ่สาดเลยบ่เดี๋ยวนี้
ใครอยู่อยู่
บ่ ไดบ่
โรงพยาบาลมันติดอยู่บ่ติดเวียนอีกจอดแม่นไว้หั่นเป็นของหลวงไปเลย
เออโรงพยาบาลตัวมันดี
มองมือนี่แล้วนี่น้ำท่วมอยู่นี่
บ่คือบ่คนวะ
บ่ได้ลากกันนี่ไปเวียงเฮียน
บ่คนวะ
ฮะ
คือบ่คนวะบ่มีส่วน
แบตบ่ได้เบิดได้แบตนอนเป็นน้ำมันนั่น้
โอ ยปอบมึงเอ้ย
เอ้ยจะเป็นใบหักเนาะ
อ้าว่ามันของ
มึง
ปาด
ปีศาจแต่ไง
มึงเก็บแมัน
ฮะ
มันดื้อคักได้ยินหมาแดงตัวนี้ห้วย
ปาด
โอ้ยกูหันหลังท่าเดียวนึง
เอาเดี๋ยวเขาเขาเขาเอ็นยังก่อเขาเอิ้น รีภาพซ่าให้เบิ่งข่อยว่าข่อยถ่ายไว้อยู่
หน้าไม้อีก
มาอีกเดียวลอกออกแล้วบ่นั่นลอกออกเด้อ
จื้อคักห้วยหมาตัวนี้ บ่เผ็ดอืมบ่คน
ซ่อนดิ
นาน
สอนมาคนตัว
มันก็หิวเนาะ จานก็สวดลวดแล้ววะ
โอ้ยเลยงดเราครับเนาะ พอดีอยู่บ่เกี่ยวนี่ จักติ
พอดีดอกไปเด้อมันหอมนะ
อืม
หอมขนาดปะ
ก็อย่างนะจ๊ะ
หึ ลวกยากโพดเดี๋ยวเด้อ เอา สวยเลยนะครับ
เฮ้ยเบิ่งว่าลงบันเทิงศิลป์ได้เสียหลาย
นี่ครับเจียวใส่ผมเกือบเรียบร้อยแล้ว แบบเหนียวเข้มข้นเลย จัดเลย บอกมันจะเหนียวข้นดีไหมครับ
มีส่วนผสมของสมุนไพร
จะเหนียวติ้วๆเลย
เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
มันจะเป็น
อีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ไม่รู้มันจงไว้ทำไมเด้
เหนียว
เอาใส่ดิ
อันนี้คือไข่หลัง
ผสมลมหัวโคตรไข่ห่างหาง อย่า ไปอยู่นี่เลย
เงิน
เอา
โอ้เอาเลยสามตอนไปเลย
เอาไปเลยแล้วคุย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทวง
แน่นๆ อืม
คุยได้ คำเมาเกินเลย
เอาไหม เอาฟูซอยครับ จัดไป ปึ๊บ
โอ้ยกินนิ่มมากเลย
โอ้ย ประมัดรับบาน
กูกล้ากิน
นี่เดียว
เฮ้ย ได้การในสมุนไหม
โอ้ พอลูกพี่เพิ่น ย่างนี้
เดือดดมมาเลยเขามาบุกเลย
อืม เดี๋ยวเด้อ พันบาทกัน
โอ้แม่
อืม กับ
อันนี้น่าเป็นกินโดน
เอา จัดเลยครับจัดเลยทางพุ่นก็เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวกินเดี๋ยวเขากิน
โอ้เผ็ด
นั่นพอมา
อืม
กิน
ครับ แก้วมันคือเด็ดเหรอ
เอา
เผ็ดครับไม่กินทั้งไห้หรอกมื้อนี่
เจ้าบ่
อืม
เด็ดมากเอือบมาก เอายองบางเลยครับผม
โอ้เผ็ด
กิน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 
เอาไหมเอาไหม
อืม
มันต้องเอาเขากันแล้วกัน
อีกคำนะอีกคำนึงนั่นน่ะ
อืม
อืม แซ่บมากมายมหาศาลบ่
อยากจุข้าวเคียง กินข้าวเคียงเลย
มึงน่ะใส่อีก
อืม โอ้นี่ครับผัก ผักพาย
โอ้ ได้การเหลือเกิน
แต่ผมมักกินกับตำบักหุ่งครับ
กินอยู่นี่บ่มีจะปลาแดกข้างเดียว ของธรรมชาติ
อืม
กินหยังบัดนี้มันจะแซ่บแต่ที่นี่
โอ้เสียดายบ่มีนั่น แซ่บเฮ้ย
แซ่บบ่
แซ่บแน่นอน
โอ้แซ่บแซ่บเผ็ดความ
กินแบบนี้
แต่มันใส่เบิดตัวนี้พริกเพิ่น
อืม
แม่นเจ้าปากเจ้าบางบ่นะ
อือฮึ
<laughs> แม่นแม่นเสียใจคือกันแต่ว่าเป็ดเป็ดอยู่หั่นโว้ย
คอยคุยคำใหญ่พูด
อำเสียบท้องนี่จังแม่นเผ็ดอีหลีแต่ว่า เผ็ดอยู่ปากนี่
งานอยู่ห้างเดียวปากบาง
ปากบาง อืม
มันบาง
นะครับ อันนี้ไข่หลัง
อืม
อืม ได้การเลย
อืม เจ้าคือก่อนครับ
มันเกลียเนาะเฮ้ยเนาะหวานจังมันก็พอดีมั้งอร่อยมาก
กินแบบนี้ แซ่บดีเว้ย
ทำมานี่บ่ได้เด้อครับดากไล่เลยยุงกัด
โอ้อยู่หน้าข่อยคือกัน
เกิดเรื่องไว้ว่าจะสิ้นแสงแต่เว้ย
อืม
อยู่ไงดิ
ดังไฟนี่บ่มึงจะควนปานใดว่าแต่หัวคำนี่
อืม
เออ โอ้ผู้ใดจักเนาะ
อิหยัง
ผมเห็นมันว่างกันแต่โดนเลยเด้อล่ะบ่เจ้หวานบ่
อืม แล้วลองว่าแซ่บเลยครับกินแบบนี้
มีการเนาะ มึง
นอนตัวอยู่มาน้ำนั่งทางใครอยู่ เจ้าใครทำปีไก่ ไก่ผลดีครั้งเนาะ น้ำออกจากเขาวันบ่มีเอกมือตกทางขาดเลย
ดีเลย ดีก็ดีกัน
อืม
แล้วเลือกขึ้นช่วงเลย แบ็คที่นี่
อืมถึงก็ข้าวนะครับ
โอ้เรามีแห้งติดได้เด้อรถ <laughs> อย่าว่าอื้ออื้ออื้อก็
เจ้าประเภท น้ำโรงงานเดี๋ยวนี้เขาปล่อยนี่เที่ยวที่สาม ไก่ก็บ่ได้เลยล่ะ
เป็นยัง
โอ้ยดำดีๆน้ำโซดาไฟเนาะ ปลานี่ตายเป็นอามเลยล่ะ
บ่
มีแต่แม่เขา
เมื่อเด้ต้องคอยมาเฮ็ดจิตอาสาอยู่ อยู่ทางแดงเดี๋ยว
ปล่อยน้ำนี่บ่
บ่แล้ว ปลายมันพัง เพราะ มันสิมันสิพังไปใส่หน้ากระเจ้าไหม ทุกคนเลยเฮ็ด
ตามล้นเนี่ยเฮาเนี่ย
นี่ทางมันอยู่ข้างหน้าไอ้ไม้
อืม
ทางขำ โอ้ จัดเลยครับ
ดีงานอยู่
มองโค้งกันบ่
ดูโดนกินเที่ยวอยู่ตรง
บ่
อยู่ ทางขำน่านล่ะ
อืมอยากมา มองโค้งนั่นละ
รถคอนเวิร์ตบ่คือ
อืม น้ำมันลงจากหันมันโตนแห้งมันก็ไป
อืม
มันเลยว่องไปเรื่อยนะ มันเทปูนยังอยู่บ่อยู่มันเทคนขีดตีเสาเข็มพุ่น
อืม
ฮะ
โอ้
โอ้จักแล้ว มันมีแต่ทำหนีแล้วล่ะ จับอยู่ตะเกียงโตคนนั้นตัวขาตะเกียม มันได้มาไปใช้เกียร์อยู่
เป็นยัง
เฮ้ยนางลาด ตั้งแผงโซลาร์เซลล์ ด้วยกันบ่เฮ้ อืมเจอใส่มือ ตัวเพียงพัดลมมันหมุนอยู่หั่นน่ะ
บัว
นั่น ได้เบอร์พวกยังจึงทำงานประมาณระบาย
ก็คืองามเด็ดเนื้อส่วน
เชื่อขอโทษ
คักว่ะ
นะครับ ข้าวเดียว
ขันพัดลมทำงานนี่คือว่ามันใส่งานหนักโหลด
เนาะ
ปั๊บเลย
ไฟ
แจ่วกับคักอี นี่ครับเหนียวเหนียวอืม
เหนียวตุ้ยตุ้ย
อืม
การเดียว
อืม
เขามันเผ็ด
คักอยู่
คักบ่
ไม่ได้เมาโดนเนาะนี่คือ
เหนียวนุ่มจริง
นี่นะ
บ่ได้ก้อยนะครับจุอย่างเดียว
โอ้ ที่เด็ดเลย ยิงได้เกี่ยวที่นี่ ก็หม่องว่าที่นี่
มันเป็นเนื้อยังไงว่าเนื้อเมียดตัว
เฮ้ย
แม่นความเหลือ
มันผสมกันที่นี่เนาะ เล็กดิบกับ
อืม
อ่างละ มันบ่เขาสิกีทนิมหน้าขึ้นว่า
อ
ไปใช้เลืย
ม ไปเฝ้าเมียเด้อเดี๋ยว
อยู่รถซอยเขากันเด้อ
อยู่
เมียนี่ขี่ยังมา ยางก็มันเนาะ
บ่เขาเมียพร้อมกันพร้อมติดบ่
จักรยานหนูก็อยู่ขึ้นไปน้ำลง
ขึ้นรถเลย
อืม
ลง ปั่นหน่อย ลง เย็นยายนกมาโอ้
อืม ปรุงไหมครับปรุงไหม
นกไปเนี่ย
โอ้คือคักเดี๋ยวว่ายังไงจะได้ปรุงไหมวะ
แจ่วเบิดเนาะ
เฮ้ยมันเบิดล่ะ
อืม
พอดีเฮ็ดสมตอน
นี่ครับเห็ด
นั่งร้านก็อยู่เถียงหลังกันทั้งหลังคาทั้งหยังอยู่
เห็ดแจ่วใหม่ครับ เนี่ยยังอยู่โอ้แซ่บครับ แจ่วหลายเบิดแอแลดครับผมเบิดเบิดเลย
เดี๋ยวพอดีกินครับเลย
อืม นี่ครับก๊อกสองครับผมไปมาลงแซ่ใส่แก้วเลย เด็ดที่เก่าเว้ย กับกับ
อร่อยเหมือนเดิม
ผักพาย แซ่บเหมือนเดิม โอ้มือนี่กินเนื้อได้แซ่บคัก ถูกใจอีหลี ครับ อ๋อบ่าวเก่งจัดไปครับผมนั่นละ
โอ้ยฟ้าคือเป็นสีกัน โอ้เครื่องบิน มาเขายิงมาอีก
โอ้เด็ดคือเก่าครับผม
โอ้ลูกนี่ตกใส่น้อยเลยวะ ครับ
อืม
ว่าไอ้เนี่ยไอ้ โมชิเนี่ย
อืม
เครื่องบินเล่นเนาะ
เด็ดมากคืออีแซ่บ โอ้โหแซ่บเว้ย เนื้อได้แซ่บดีครับ แซ่บดีเด้อเนี่ย ใส่กับลูกโดดน้ำ ใส่ซองไปเลย ใส่ซอนดอก